คำว่าคนจนหรือความจนนี่มันเป็นเรื่องของโลกุตระ เป็นปรมัตถธรรมคนที่มีปัญญาจริงรู้เรื่องนี้ดีแล้ว มาทำตนเองให้เป็นคนจนได้จนกระทั่งเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นชุมชน และก็มีพฤติกรรม ประพฤติปฏิบัติดำเนินชีวิตคนจนไป เป็นคนจนที่ มีปัญญาเป็นคนจนที่เข้าใจโลกุตตรธรรม เป็นคนจนที่ศิวิไลซ์เป็นคนจนเจริญเป็นคนจนประเสริฐ เป็นคนจนที่ เจริญเจริญแท้ๆประเสริฐแท้ๆศิวิไลซ์จริงๆอ่ะ ว่าคนจนหรือว่าความจนอย่างที่ชาวอโศกเรามาเป็นมาเป็นคนจนความจนที่เราเป็นได้เสร็จเสร็จเนี่ย เราแก้ปัญหาให้ตัวเองเสร็จเราแก้ปัญหาให้ สังคมประเทศชาติเสร็จ มันเสร็จแล้วมันมันมันไม่ต้องแก้อะไรอีกแล้ว ชีวิตดำเนินไปมีแต่ความเจริญต่อคือขยันหมั่นเพียร ขยันสร้างสรรค์ มีงานอะไรรู้งานที่ควรจะ ทำสมควร ตามกาลเวลาทำให้มันสอดคล้องกับ สิ่งที่เป็นดีมานด์ ของสังคม เราก็ supply แต่ละกาละแต่ละปัจจุบันแต่ละวาระ โดยประมัดแล้วมีแต่กำไรกับกำไรเพราะเราขาดทุนหรือจะขาดทุนขาดทุนชีวิตอยู่ไป จนตาชีวิตของพวกเราก็แสนเจริญ